สวัสดีครับ กลับมาพบบทวิเคราะห์ทางเทคนิคประจำเช้าวันที่ 19 กันยายน 2557 สรุปข่าวแล้วก็แนวโน้มราคาทองคำประจำวัน นะครับเรากลับไปดูภาพรวมทางเทคนิคของเช้านี้กันนะครับ กราฟเทคนิคในเช้านี้นะครับ หลังจากที่เมื่อคืนวานนี้นะครับ ราคาได้ลงมาทดสอบที่แนวรับเดิมนะบริเวณ 1,215 เหรียญนะครับ ก่อนที่จะมีแรงดีดกลับขึ้นไปนะฮะ ในมุมมองของวันนี้นะครับ ราคาก็ยัง น่าจะเป็นในลักษณะของการ sideway นะครับ ก็คิดว่าการ sideway ในรอบนี้นะฮะน่าจะเป็นในรูปแบบของ sideway up ซะมากกว่านะครับ เนื่องจากว่า ใน ณตอนนี้นะครับมันมีสัญญาณที่เป็น bullish นะครับ bullish divergence นะดังนั้นเนี่ย ให้น้ำหนักนะครับ ให้น้ำหนักว่าราคาน่าจะมีการ ดีดกลับขึ้นไปนะฮะลักษณะของการ rebound นะครับ แต่การ rebound รอบนี้นะฮะหากราคายังไม่ผ่านบริเวณ 1,230 เหรียญขึ้นไปนะครับ ก็ยังเสี่ยงนะฮะยังเสี่ยงที่จะโดนแรงเทขายนะครับนะหากราคายังไม่ผ่านบริเวณดังกล่าวนี้นะฮะยังเสี่ยงที่จะโดนแรงเทขายลงมาอีก นะฮะก็นะครับ แต่ว่าการที่จะโดนแรงเทขายในรอบนี้นะฮะเนื่องจากว่ามีสัญญาณที่เป็น bullish divergence นะครับ ดังนั้นเนี่ยการปรับตัว ลงในรอบนี้นะฮะก็ แนวรับเดิมๆนะก็ยังน่าจะพอรับอยู่นะครับ แล้วก็ อาจจะมีการสลับขึ้นไปนะครับ สลับ ดีดสลับขึ้นไปนะดังนั้นนี่ก็ อาจจะพิจารณาเล่นตามกรอบนะครับ นะฮะวันนี้ก็ แนวกรอบแนวรับแนวต้านก็คงจะคล้ายๆกับเมื่อวานนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูแนวรับแนวต้านประจำวันนะครับ แนวรับแนวต้านประจำวันนะครับ แนวต้านแรก 1,231 เหรียญนะครับ แนวต้านที่ 2 1,236 เหรียญนะครับ แนวต้านที่ 3 1,245 เหรียญนะครับ ส่วนแนวรับ แรก 1,217 เหรียญ แนวรับที่ 2 1,206 เหรียญ แล้วก็แนวรับสุดท้าย 1,187 เหรียญนะครับ วันนี้นะครับหากมีการอ่อนตัวบริเวณแนวรับ ก็ทยอยเข้าซื้อได้นะครับ ส่วนบริเวณแนวต้านนะครับ หากยังไม่ผ่านพิจารณาเปิด short นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ